วิธีแก้คางย่น คางเป็นรอยพับ คางเป็นลูกคลื่น มาปรับคางให้เนียนสวยดูอ่อนเยาว์ รอยพับ รอยย่นที่คางตามแนวนอน ใต้ริมฝีปากล่างนั้น เกิดจากกล้ามเนื้อคาง ทำให้คุณดูมีอายุมากขึ้น ปัญหาคางเป็นร่องไม่เรียบเนียนเกิดขึ้นได้ 1. การเม้มริมฝีปากจากการทำหน้าบึ้งหรือใช้ความคิด 2. การห่อริมฝีปากเป็นระยะเวลานานๆ เช่นนักดนตรีที่ใช้เครื่องเป่า 3. การแสดงสีหน้าแบบนี้บ่อยๆ จะทำให้ติดเป็นนิสัยและทำให้เกิดเป็นร่องถาวรบนผิวหนัง 4. ปัญหาจากการสบฟันที่ผิดปกติ เช่นมีลักษณะฟันล่างยื่นออกมา ทำให้เกิดการเกร็งกล้ามเนื้อจนทำให้เกิดคางเป็นคลื่น 5. อายุที่เพิ่มขึ้น ไขมันคอลลาเจนเริ่มบางลง การฝ่อตัวของกระดูกบริเวณขากรรไกรและคาง การป้องกันก็คือการให้ความชุ่มชื้นด้วยมอยเจอไรเซอร์ที่มีกรดไฮยาลูรอนิก ซึ่งมีส่วนช่วยในการต่อต้านริ้วรอยของคุณ โดยการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนตามธรรมชาติของผิว และควรดูแลผิวป้องกันแสงแดด รวมทั้งการนวดและการออกกำลังกายจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อคาง กระตุ้นการสร้างผิวให้เรียบเนียนขึ้น มาเริ่มกันเลยค่ะ เราแนะนำให้คุณล้างมือให้สะอาดและทาครีมบำรุงก่อน ท่าที่ 1 ใช้ข้อนิ้วชี้ทั้งสองข้าง นวดเข้าหากันบริเวณคาง 20 วินาที ท่าที่ 2 ใช้นิ้วโป้งวางใต้คาง นิ้วชี้วางด้านบนคาง นวดเข้ามาบรรจบกัน 20 ครั้ง ท่าที่ 3 ใช้นิ้วเคาะบริเวณคางเบาๆ ใช้นิ้วชี้แล้วนิ้วโป้งบีบบริเวณที่เกิดร่องระหว่างคาง บีบไปกลับ 20 วินาที เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำเป็นประจำวันละ 1-2 ครั้งนะคะ ที่สำคัญคุณควรปกป้องผิวด้วยการทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านทุกครั้งด้วยค่ะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ